เรื่องเล่าผี ตอน คืนสยองผีเฮี้ยนเขย่าขวัญในสวนยาง สวัสดีค่ะเราชื่อหญิง สำหรับเรื่องที่เราจะนำมาเล่ากันในวันนี้เหตุการณ์มันก็ผ่านมาน่าจะ15 ปีแล้วล่ะ คือมันเป็นเรื่องราวในช่วงหนึ่งของชีวิตเรา ตอนที่ครอบครัวไปเป็นคนสวนกรีดยางให้กับเฒ่าแก่คนหนึ่งในจังหวัดตรัง คือครอบครัวเราเป็นคนอีสานบ้านเกิดอยู่ขอนแก่น ตอนนั้นเราอายุแค่ประมาณ 4-5 ขวบคุณพ่อคุณแม่ท่านรับจ้างกรีดยางเลี้ยงดูเราตั้งแต่เกิดจนกระทั่งจำความได้ซึ่งพ่อที่เป็นหัวหน้าครอบครัวก็ได้พาพวกเรารอนแรมรับจ้างไปเรื่อยๆจนได้ไปอยู่กับเฒ่าแก่นายหนึ่งซึ่งแกบอกให้พวกเราไปอยู่กินกันที่สวนยางโน่นเลย โดยที่นั่นจะมีห้องแถวปลูกไว้เป็นที่พักคนงานอยู่ประมาณ 3-4 ห้อง จากนั้นเขาก็ให้คนขี่รถนำทางพวกเราเข้าไป ตอนที่พวกเราไปถึงที่พักก็ไม่เห็นมีใครอยู่ที่นั่นเลยสักคน พ่อก็ได้ถามคนที่นำทางมาว่า ทำไมไม่มีคนงานคนอื่นเลย คนนำทางแกก็บอกว่า พอทำงานเก็บตังค์ได้ประมาณหนึ่งพวกเขาก็น่าจะกลับไปอยู่บ้านเกิดของเขาละมั้ง เมื่อคนนำทางตอบอย่างนั้นก็ไม่มีใครได้เอะใจอะไร แล้วพ่อก็ถามอีกว่าที่นี่มีอะไรไหม คนนำทางก็บอกว่ามีอยู่แหละก็เป็นเจ้าที่เจ้าทางทั่วไป มาอยู่ใหม่ก็บอกกล่าวพ่อปู่แม่ย่าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองบริเวณนี้ด้วยล่ะ พูดเสร็จแล้วแกก็กลับไป ทำให้เหลือแค่เรา3 คนพ่อแม่ลูก ตอนนั้นเราก็ไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรหรอก แต่ก็พอจะจำเหตุการณ์บางช่วงได้ ในวัยนั้นเราก็ย้ายโรงเรียนเป็นว่าเล่น เพื่อนฝูงก็ไม่มีกับเขาหรอกเพราะเราเป็นคนเงียบๆไม่ค่อยสุงสิงกับใคร ชอบเล่นคนเดียวพูดคนเดียวจนพ่อกับแม่เห็นจนชินตา ที่สวนยางพาราแห่งนั้นจะมีหมาเฝ้าสวนอยู่หนึ่งตัวเราเองก็จำชื่อมันไม่ได้แล้วล่ะ แต่ก็ดีอยู่นะที่อย่างน้อยก็มีมันเป็นเพื่อนเล่นเวลาหยุดโรงเรียนหรือตอนที่เราไม่สบาย ที่สวนยางพาราแห่งนั้นไฟฟ้าอะไรเข้าถึงทุกอย่างแค่ทางเข้ามันดูเปลี่ยวไปหน่อยเท่านั้นเอง เราสามคนก็พากันเก็บสัมภาระแล้วก็เดินสำรวจบริเวณห้องพัก ซึ่งตรงข้างๆที่พักนั้นจะเป็นที่ทำแผ่นยางพาราโดยจะมีเครื่องรีดแผ่นยางแบบไฟฟ้าตั้งอยู่ หลังห้องพักจะมีต้นเนียงที่สูงและใหญ่มากซึ่งมันน่าจะขึ้นอยู่ตรงนี้มานานหลายปีแล้วล่ะ ตอนมองขึ้นไปก็เห็นมีผ้าผูกอยู่ที่กิ่งหนึ่งของต้นเนียงซึ่งกิ่งนั้นมันมีขนาดใหญ่พอที่จะปีนขึ้นไปนั่งได้สบายเลยล่ะ และผ้าที่ผูกอยู่นั้นก็เป็นสีแดงเลือดหมูแบบคล้ำๆมันปลิวไปปลิวมาตามสายลมแต่ตอนนั้นพ่อแม่เราก็ไม่ได้คิดอะไร พอตกดึกพ่อกับแม่ก็จะออกไปกรีดยางตอนเวลาตีหนึ่ง ไอเราก็จะรู้สึกตัวตลอดเพราะแสงไฟที่พ่อลุกขึ้นมาเปิดแต่แล้วเราก็หลับไปเหมือนเดิม จนผ่านไปสักประมาณ1 อาทิตย์ที่ครอบครัวเราได้มาอยู่กันที่นี่มันก็ไม่มีอะไรที่ผิดปกติเกิดขึ้น แล้ววันหนึ่ง คนนำทางคนเดิมก็เข้ามาถามพวกเรา ว่าเป็นไงบ้างสบายดีไหมพอจะอยู่กันได้หรือเปล่า คือตอนนั้นเราก็ไม่ได้ตั้งใจฟังหรือสนใจอะไรมากนักเพราะคิดว่าเป็นเรื่องงานที่พวกผู้ใหญ่เขาคุยกันเลยไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรกับเขา จนถึงคืนเดือนดับคืนนั้นแม่ได้อยู่นอนเป็นเพื่อนเรา โดยให้พ่อออกไปกรีดยางคนเดียวไอ้เราก็ไม่รู้หรอกว่าทำไม แต่ก็ดีเหมือนกันที่จะได้ไม่ต้องนอนคนเดียว แต่พอพ่อเราเดินออกไปได้ไม่นาน จู่ๆมันก็มีเสียงลมพัดกรรโชกมาวูบใหญ่กิ่งไม้เสียดสีกับหลังคาดังมาเป็นระยะระยะ เราก็คิดในใจว่าอีกประเดี๋ยวฝนคงจะตก พอลมสงบไปได้สักพักมันก็มีเสียงแปลกๆเกิดขึ้น มันเป็นเหมือนเสียงเท้าคนเดินอยู่หลังห้องพักที่เรานอนอยู่กับแม่ เสียงเดินนั้นมันวนไปวนมา พอเราหันไปหาแม่ก็เห็นว่าแม่นอนหลับไปแล้ว เราก็เลยนอนหงายมองขึ้นไปบนหลังคาทำตาปริบๆ แต่แล้วมันก็มีเสียงขูดผนังด้านหลังห้องใกล้ๆกับบริเวณที่เรานอนอยู่ เสียงขูดนั้นมันดังมาจากข้างบนลงล่าง มันดังอยู่หลายครั้งจนเราต้องปลุกแม่เพราะเราเริ่มกลัวและสงสัยขึ้นมาแล้วล่ะ พอแม่ตื่นขึ้นมาท่านก็บอกว่า นอนๆไปเถอะเสียงอะไรก็ไม่รู้ไม่ต้องไปสนใจ ตอนนั้นเราก็กลัวจนผล็อยหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ พอเช้าวันรุ่งขึ้น เราได้เดินไปดูที่หลังห้องว่ามันจะมีรอยอะไรไหม แต่เมื่อเดินดูจนทั่วแล้ว เราก็ไม่เห็นว่ามันจะมีรอยอะไร แล้วเสียงขูดที่ได้ยินเมื่อคืนนี้ล่ะ มันคืออะไรกันแน่ พอครอบครัวเราอยู่ที่นี่ไปได้อีกสักพัก ทุกอย่างก็ดูเหมือนจะปกติ พ่อกับแม่ก็มักจะเอาสร้อยพระมาห้อยคอเราก่อนนอนทุกคืน และยังเอาสร้อยพระอีกเส้นไปห้อยไว้ที่หน้าประตูห้องด้วย แต่แล้วก็มีอยู่คืนหนึ่ง ที่พ่อไม่ได้เอาสร้อยพระมาห้อยคอให้เรา เพราะคืนนั้นพ่อกับแม่ไม่ได้ออกไปกรีดยาง ตอนแรกพ่อเราท่านนอนหน้าห้องพัก แต่แล้วยังไม่ทันที่จะดึกสงัดเท่าไหร่นัก จู่ๆฝนก็ตกลงมาอย่างหนัก ทั้งลมทั้งสายฝนนั้นกระหน่ำลงมาอย่างรุนแรง ตอนนั้นเราไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย นอกจากเสียงฝนกับเสียงฟ้าร้อง ไหนจะมีฟ้าแลบมาอย่างไม่ขาดระยะ ซึ่งมันน่ากลัวมากๆเลยล่ะ หลอดไฟในห้องก็ดับ มันมืดจนมองอะไรไม่เห็น พ่อก็เลยกลับเข้ามาในห้อง พอเรานอนไปได้สักพัก แล้วสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวก็ได้เกิดขึ้น เพราะจู่ๆเสียงเครื่องรีดยางพารามันก็ดังขึ้นมาเอง เราสามคนพ่อแม่ลูกก็ได้แต่นอนกอดกันตัวสั่นอยู่ในผ้าห่ม จากนั้นเสียงเครื่องกรีดยางก็หยุดลงไป แต่ผ่านไปแค่ไม่กี่นาที มันก็กลับมาทำงานขึ้นอีก แต่คราวนี้เครื่องมันทำงานเร็วกว่าเดิม จนเกิดเสียงดังน่ากลัวมาก เราได้แต่นอนนิ่งๆ ฟังเสียงนั้นด้วยความหวาดกลัวจนแทบจะหยุดหายใจ แต่แล้วมันก็มีเสียงเสียงหนึ่งดังแทรกขึ้นมา มันเหมือนมีใครมาเคาะประตูหน้าห้อง ตอนนั้นพ่อกับแม่ก็ไม่ได้มีท่าทีโต้ตอบอะไร ซึ่งเสียงเคาะนั้นก็ยังไม่หยุด มันยังดังต่อเนื่องอยู่เรื่อยๆ จนพ่อเราท่านน่าจะหมดความอดทน เลยตะโกนออกไปสุดเสียงว่า อย่ามากวน อย่ามายุ่งด้วยเลย เราสามคนไม่รู้เรื่องอะไร แล้วเสียงเคาะก็หายไป พร้อมเสียงเครื่องกรีดยางที่ค่อยๆดับลง ฝนก็เริ่มซาจนเหลือแค่ฟ้าร้องฟ้าแลบ แล้วคืนนั้นมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีก เราสามคนพ่อแม่ลูกก็นอนหลับสนิทไปยันเช้า หลังจากเหตุการณ์เขย่าขวัญในคืนนั้น เรื่องนี้มันก็เงียบไปได้สักระยะ คืนต่อๆมา เราก็นอนหลับกันเป็นปกติ แล้วมันก็มีอยู่คืนหนึ่งที่เราเกือบจะช็อกตายเลยก็ว่าได้ คือคืนนั้น พ่อกับแม่ก็ออกไปกรีดยางเหมือนเช่นทุกคืน ไอ้เราก็ดันนอนไม่หลับ ได้แต่นอนดูทีวีไปเรื่อยๆ แม่ก็กำชับว่าห้ามออกไปไหน ห้ามเปิดประตู ห้ามขานรับเสียงใครเด็ดขาด เราก็พยักหน้าเป็นอันเข้าใจ ในห้องแม่ก็เตรียมกระโถนสำหรับเด็กเอาไว้ให้ เผื่อว่าเราเกิดปวดฉี่หรือปวดอึขึ้นมากลางดึก คืนนั้นเราก็นั่งนั่งนอนนอนดูทีวีไปเรื่อยๆ หาของเล่นมาเล่นอยู่คนเดียว แล้วจู่ๆหมาที่เฝ้าสวนมันก็หอนกันยกใหญ่ แต่เราก็ไม่ได้คิดอะไร ก็นึกเอาเองตามประสาเด็ก ว่าหมามันคงจะเหงาปากของมันนั่นแหละ ก็เลยหอนขึ้นมาอย่างนั้น แต่แล้วจู่ๆมันก็มีเงาคนมาหยุดที่หน้าประตูห้อง ซึ่งเราสังเกตเห็นผ่านช่องว่างที่ขอบล่างของประตู แล้วพร้อมๆกันนั้น มันก็มีเสียงดัง และเป็นเสียงของพ่อเราที่พูดมาว่า
เปิดประตูให้พ่อหน่อย
แต่ตอนนั้นเราก็ไม่ได้พูดตอบอะไร เราลุกขึ้นมาจะไปเปิดประตูห้อง แต่กลับเปิดไม่ออก เพราะประตูถูกล็อกจากด้านนอก เราก็เลยตะโกนบอกว่ามันเปิดไม่ออก แล้วจากนั้นเสียงเคาะก็กลายเป็นเสียงทุบ เราตกใจวิ่งกลับไปยังที่นอน แล้วก็นั่งมองไปที่ประตู ตอนนั้นเรารู้แล้วล่ะว่าข้างนอกนั้นมันไม่ใช่พ่อของเรา มันเขย่าประตูเหมือนพยายามจะเข้ามา แล้วก็พูดด้วยเสียงผู้หญิงที่แหบพร่าว่า
เปิดประตู เปิด
เสียงมันพูดซ้ำๆอยู่อย่างนั้น จนเรากลัวและร้องไห้แข่งกับเสียงทีวี ผ่านไปสักพัก เสียงนั้นมันก็เงียบลงไป ไอ้เราก็หยุดร้องไห้ แต่แล้วทางด้านหลังห้อง มันก็มีเสียงขูดดังขึ้นมาอีกครั้ง คราวนี้มันขูดแรงมาก เรากลัวจนต้องถอยไปอยู่อีกมุมหนึ่งของห้อง แล้วเสียงทุบประตูก็ดังขึ้นมาอีกรอบ นาทีนั้นเรากลัวจนฉี่ราดคาตรงนั้นเลยล่ะ ซึ่งเสียงทุบประตูก็ยังไม่หยุด แล้วมันก็มีเสียงผู้หญิงหัวเราะดังขึ้นและพูดว่า
ไว้จะมาเล่นด้วยไหม <laughs>
ไอเรานี่กลัวอย่างสุดชีวิตเลยร้องตะโกนเรียกแม่ขึ้นมาอย่างสุดเสียง สักพักพ่อกับแม่ก็วิ่งมาเปิดประตูห้องแล้วเข้ามากอดเราเอาไว้แน่น สรุปว่าคืนนั้นเราต้องออกไปเดินกรีดยางกับพ่อแม่ทั้งคืน แล้วพ่อก็เอาเรื่องที่เราเจอไปเล่าให้คนนำทางฟัง คนนำทางแกก็ยอมปริปากเล่าให้ฟังว่าที่สวนยางพาราแห่งนี้เคยมีคนงานสองคนผัวเมียเขามาทำงานอยู่ที่นี่และฝ่ายเมียก็กำลังท้องอ่อนๆอยู่ด้วย แต่อยู่มาได้สักพักหนึ่ง ฝ่ายผัวได้แอบหนีตามผู้หญิงคนอื่นไปปล่อยให้เมียท้องลูกน้อยอยู่คนเดียว เธอก็เลยคิดสั้นไปผูกคอตายที่ต้นเนียงหลังห้องพัก และหลังจากที่เอาศพลงมาแล้ว ผ้าผูกคอยังติดอยู่ที่กิ่งนั้นอยู่เลยเพราะไม่มีใครกล้าเอาออก สรุปว่าผู้หญิงคนนั้นเธอตายทั้งกลมนั่นเอง คนนำทางยังบอกอีกว่า ไม่มีใครอยู่ที่นี่ได้สักคนเพราะผีเฮี้ยนมากเกือบฆ่าคนงานที่นี่ไปหลายครอบครัวแล้ว ยังดีที่แต่ละคนเขามีของดีคุ้มกันอยู่บ้าง เมื่อพ่อเราได้ฟังอย่างนั้นแกก็รีบหาที่อยู่และที่ทำงานใหม่ทันทีเพราะกลัวว่าผีผู้หญิงคนนั้นจะมาเอาเราไปอยู่ด้วย รวมเวลาที่ครอบครัวเราอาศัยอยู่ที่นั่นก็สักประมาณ 5-6 เดือนเห็นจะได้ ซึ่งคนนำทางเขาบอกว่าครอบครัวเราอยู่สวนนี้ได้นานที่สุดเท่าที่เคยมีคนงานมาอยู่แล้วล่ะ แล้วเรื่องนี้ก็ไปถึงหูเฒ่าแก่เจ้าของสวน เฒ่าแก่เขาก็เลยเอาคนมาทำพิธีอะไรสักอย่างแล้วก็โค่นต้นเนียงพร้อมกับป่ายางทั้งหมด พ่อกับแม่ก็พาเราไปรับจ้างกรีดยางที่อื่นต่อ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด ขอขอบคุณเรื่องราวหลอนๆจากคุณหญิงด้วยนะครับ ถ้าคุณผู้ฟังมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องผี เรื่องลี้ลับ เรื่องหลอน สามารถส่งเรื่องราวของคุณมาให้เราเล่ากันได้ที่ลิงก์ Facebook Fanpage ที่อยู่ด้านใต้คลิปนี้นะครับ